ทุกคนผมว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ มันเป็นอ่า spawner นี่นะ มันเป็น spawn นะเห็นไหม ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่ในช่อง Pan TV นะครับ วันนี้ Pan TV ก็จะมาพา ทำ challenge อ่า ห้ามทุบบล็อกนั่นเองนะครับ ก็ ชีวิตรอดหนึ่งคืนนั่นแหละนะฮะ แล้วก็มัน มันยากมากเลยนะสำหรับตัวผมนะครับ เพราะว่ามันทุบบล็อกไม่ได้ทำอุปกรณ์ไม่ได้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเลยนะครับ ก็ไปชมคลิปครับ มาแล้วครับทุกคน อันดับแรกเราต้องหาหมู่บ้านกันก่อนเลย เฮ้ย เดี๋ยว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 ทุกคน มันหมู่บ้านเหรอนะ เฮ้ย ผมไม่ได้โกงนะ ผมไม่ได้โกงจริงๆเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู seed เลยครับ อ่า นี่นะครับ อ่า ตามนี้เลย อ่า อย่าลืมไป อ่า พิมพ์ดูแล้วกันนะครับ minecraft ช้านะครับ minecraft ภาคแท้จะไม่มีผลนะครับ เพราะว่า มันคนละเวอร์ชันคนละภาคนะครับ อันดับแรกผมจะไม่วิ่งเยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถทุบข้าว เอ็น พี ซี ได้นะครับ เฮ้ย มันดูดบล็อกได้ไหม มันไม่ใช่ภาคแท้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกนิดนึง เฮ้ย มีอาหารให้ฉันไหมเนี่ย ไม่มีหรอก อ้าว ใส่เดียวเปล่า มีอาหารให้ผมไหม ใครจะมาให้คุณเหรอ โอ้ ลาดของเลยไหมเนี่ย ลาดของเลยไหมเนี่ย โอ้ ลาดของไม่ได้ เฮ้ยทุกคน ไป อ่า อ่า โรงครัวดีกว่าวะ แต่ไหนมันมี อ่า อาหารให้ผมนะ ห้ามทุบใช่ไหม ทุบไม้ไม่ได้อยู่ดี ไม่ ชีวิตนี้มันช่างลำเค็ญจริงๆ มีพีระมิดก็ไม่ได้นะครับ ขึ้นไม่ได้ ลงไม่ได้ เฮ้ย หมู่บ้านนี้ไม่มีโรงครัวเหรอ เอาแล้ว วันนี้ จะรอดไหมเนี่ย หิวก็หิวเนี่ย โรงครัวไม่มีจริงๆเนี่ย โอ้ย ยอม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  โรงครัวไม่มีจริงนะฮะทุกคน เอาแล้ว มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มี สงสัยมันไม่มีอะไรหรอก อุ๊ย เอาแล้ว จะขึ้นยังไงวะ ขอไปรีเกมใหม่แล้วกัน อ่า เอาเป็นว่าชีวิตมันช่างลำเค็ญจริงๆ ตรงนั้นก็มีเมืองก็ไปอุดไม่ได้ โอ้ย โชคดียังมีอาหารกินเว้ย เฮ้ย มึงไปไหนอะ ไม่มีใครช่วยเองได้หรอก ฉันหิวแล้ว ฉันก็ต้อง อะไรเว้ย โอ้ย ไก่น้อยไก่น้อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่ง เฮ้ยจะรอดไหมวะทุกคนวันนี้ challenge มันเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะรอดนะ ทำอะไรก็ไม่ได้ ไอ้แม่ง ผลิต golem มาหน่อยดิ ผลิตไอ้เศษเหล็กมาหน่อย โอ้ย แกเอ้ย ถ้าภาคแท้ฉันน่ะจะฆ่าแกอยู่นะแต่ฆ่าไปก็ไม่มีประโยชน์อะ ไม่ฆ่าดีกว่าเป็นว่าเราไม่ฆ่า อย่างน้อยเนี่ยมันก็ไปหาฝูงของแกไป สงสัยอ่ะโดน แบบชนิดแบบเออ เฮ้ยเฮ้ย โดดตีดีกว่า damage แรงอยู่ เฮ้ย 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 ยิ่งยิ่งเล่นไม่ถนัดก็ยิ่งให้เนาะโอ้ยเสียเวลาจริงๆ เสียเวลาจริงๆ เราหิวแล้วเราหิวแล้วเราต้องซัดเนื้อไก่แล้ว พยายามอย่าวิ่งเยอะจริงๆพยายามอย่าวิ่งเยอะจริงๆ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเออสวย สวยสวย เฮ้ย มันก็ทุบหญ้านะไม่ใช่ทุบบล็อกเออ ทุกคนไม่ต้องมาคิดมากนะครับผมไม่ได้ทุบบล็อกผมทุบหญ้า โอ้ อาหาร แต่ต้องเอามือต่อยเนี่ยนะ เอาเป็นว่าผมขอฟาร์มอาหารเป็นเวลานานแล้วกัน ดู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  เห็นไหมเนื้อแกเนี่ยฉันกินอยู่เนี่ย มัน ไอ้ทุกคนมัน spawn แล้วมัน spawn แล้วไปในเวลาลุยต่อ แค่นี้ก็พอแล้ว แค่ <coughs> นี้ก็พอแล้วอาหาร เหลือเฟือ แค่นี้ก็พอแล้วทุกคนอาหารเหลือเฟือแล้วแค่นี้ อืม เอาฟักทองหน่อยแล้วกัน ฉันคือปีศาจ มองยากมากเลย ไป ผมว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีโต๊ะคาบแหละมั้ง แต่มันก็เป็นไม้ มันไม่ใช่บล็อกนี่ เอาเป็นว่าทั้งหมดแล้วกันเออไม่มีอะไรดีมากเลย โอ้พระเจ้าฉันจะไปยังไงเนี่ย มีตัวค้าไหมไม่มี ว่าก็ไม่เฉยๆเฮ้ยทุบยังไม่แตกเลย อืมบ้านหลังนี้ ไม่มีแฮะ เอาทุกคน เป็นว่าเราเราจะหาโต๊ะคราฟก่อนแล้วกันแต่วัวนี่มันก็น่า ใจดีอยู่นะ เฮ้ย อืมตอนนี้ก็พอแล้ว จะได้มันฝรั่ง อ๋อ เฮ้ยมันไม่ใช่ พอพอพอไม่ใช่แล้วทุกคน มันฝรั่งอยู่ไหนอ่ะนี่ใช่ไหม เฮ้ย โอ้ไม่ใช่มันฝรั่ง ฉันละร้อนจริงๆ เฮ้ย บอเบ้ เสียงอะไรเมื่อกี้ อยู่ไหนฉันอยากจะไปเชิญกับพวกแกมากเลยนะ มันร้องอยู่ไหนวะ ไม่รู้ทุกคนแต่โต๊ะค้าไม่มีเลย เวลาก็โชคมันดีเกินไปไหม มันมีแต่ไอเนี่ยโอ้ ขับขับขับ เออแต่ไม่มีโต๊ะครับทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ย อืม หิวแล้ววะ โต๊ะครับก็ไม่มีมันยากจนใจจริงเลยเหรอหมู่บ้านเนี้ย ฮะ ยากจนมากเลยนะหมู่บ้านเนี้ย ฉันจะเผาล้างหมู่บ้านเนี่ย อาหารไม่มีกล้องอยู่ไหนวะไอ้บ๊อบบี้ ไม่มีโต๊ะครับไม้ก็เท่ากับไม่มีประโยชน์เออ ก็เก็บไว้หน่อยแล้วกันไว้ตี มันเอาไปคราฟมันก็ไม่ได้ไม่มีโต๊ะคราฟ ได้ไหมมันมันเอาไปคราฟเป็นบล็อกได้ไหมอ่ะทุกคน เออไม่มีประโยชน์เลย ก็ไม้แห้งเน่าๆ กากากเกลือเกลือ ได้ประโยชน์ ไป พยายามจะไม่วิ่งเยอะนะฮะก็แม่ง มา เฮ้ย โล่งจริงๆ อ่ะถ้ำอยู่แล้วสินะ ฮ่าสูดอากาศภายนอก เดี๋ยว แปะหัวโล้นสักหน่อยเอาว่าเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มต่อแล้วกันนะคะทุกคนไม่เสียเวลา ทุกคนจะว่าไปมันก็เหมือนกับผู้เล่นใหม่อะ ทำอะไรไม่เป็นอะคราฟของไม่เป็นอะ เออแต่ว่าผู้เล่นใหม่ก็ดีกว่านี่นะ ยังได้ตัดไม้เลยอะเออ ได้เนื้อมาหนึ่ง ก็เขาจะบอกว่ามอดสัตว์เนี่ย อ่าหมูมัน drop อาหารยากที่สุดแล้วนะครับ ก็จำไว้นะครับฟาร์มต่อครับยาวๆครับ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  มันฟาร์มยาวๆไม่ได้วะ เอ้ยผมว่าผมไปตีแกะดีกว่าไหมได้บล็อกนะ เออแต่ทุบไม่ได้นั่นแหละลงมาก็ก็ตายแต่ก็ว่ายังได้ฟื้นชีวิตอะ เอามามา เออสมองเว้ย สมองเว้ยเฮ้ เออ อ่าทุกคน ผมจะไปตัดให้มันเหลือสั้นอยู่นะดูจากเวลาดิ โอ้โห สิบสองนาทีแล้ว เอ้าลืมไป กินนะนี่ ผมว่าทุกคนผมต้องไปฟาร์มไก่ ผมว่าอาหารแค่นี้มันไม่ได้น่าจะพอ โอ้ เฮ้ย เสียงมันเริ่มจะมืดแล้วแฮะ เพิ่มแสงยาวๆเลยเออไป อันนี้คือ พอหรือไหม มีดาวด้วยผมไปปรับให้มันมีก้อนเมฆมีดาวนะครับมันก็สามารถปรับได้ จนเมิม ไม่มีโต๊ะคาบอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่มีโต๊ะคาบอ่ะ มันจะได้ชุดก่อนอยู่นะ ก่อนนั้นก็ดีเลย โอ้ย มันไม่ใช่ไม้มันไม่ใช่ แกมันไร้ประโยชน์จริงๆ ได้มาเก้าอันแฮะทุกคนเอาไปคาบชุดก่อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยขึ้นตรงนี้ดิ เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันเจ็บพอ เอาใหม่ดีกว่าทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะทุกคนเรามาขึ้นในนี้ดีกว่า โอ้ย มันก็เหมือน มันก็เหมือนกับความรักนั่นแหละ เขาไม่รักเราเราก็เจ็บ มาทุกคน เฮ้ยมีพีระมิดไหม ถ้ำนี้ไม่อยากจะลงไป ถ้ามันเป็นแบบนั้นล่ะ ให้มีบล็อกอยู่มีบล็อกอยู่ลงไปเลย เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะทุกคน อ๋อมันทำใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ มี monster ไปเนี่ย โอ้ ถอยถอย ชื่อว่า ท่านผู้ชมน่าจะต้องเปิดแสงเยอะแล้วนะคะทุกคน ไปขึ้นไป หนึ่งคืนของเรา ห้ามทุบบล็อกมันก็จะเริ่มจริง สี่ชุด จึ๊บ เฮ้ยใครเดินตามหลังมาเฮ้ย อย่านะเว้ย ทำไมมันไม่มี monster เลยเฮ้ย ทำไมไม่มี monster เลย แหมปรับอยู่นะ โอ้ ฉันไม่อยากเชิญหน้าแกเลยนะ ไปเดอร์แมน มานี่ดิ อ่ะเล็งไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปไปไป ไป ไปเดียวไหม ยังไม่งูมาทำไมอ่ะ ไม่อยากจะได้เลย ผมอยากจะเจอแม่มดโอ้ยหลุมนี้ฉันยอม โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยไม่น่าเลย โอ้โห ร่วมกลุ่มกันทำอุปกรณ์เหรอน้อง เบิ้มหน่อยเอาเอาเบิ้มโอ้ย ได้บล็อกได้บล็อกได้บล็อก โอ้โอ้ยได้ไม้แล้วทุกคนได้ไม้แล้วได้ไม้แล้ว กูได้ไม้แล้วได้ไม้แล้วได้ไม้แล้ว ได้ไม้ได้หินว่ะโอ้ โอ้ไม่น่าวางเลย ผมรู้แล้ว เอา ระเบิดเลยระเบิดระเบิดเออ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย นั่นไม้มาสองว่ะ เออมามาเลย เฮ้ยผมต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะเฮ้ย มามาระเบิดหน่อยเออ เฮ้ยเฮ้ยเก็บตายเก็บตายพอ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  ไหนวะทุกคน โอ้ กว่าเลื่อนมันจะรีว่ะ ทุบบล็อกไม่ได้ โดด โดดแม่งเลย นี่ เฮ้ย นี่ มันสมองมันต้องมีน้องๆจำพี่ไว้เป็นตัวอย่าง ไอ้ โอ้ มันขี่ มันขี่คอพ่อมึงเหรอ ตายทั้งพ่อทั้งลูกซะ เช็คก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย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 อย่ามานะเฮ้ย ฉันอร่อยนะแกกินไหม อ่ะฉันให้เนี่ยเอาไปไปไป ใช้เวลาจริงๆเลย ฆ่าทิ้งเนี่ย เฮ้ย มันไป มันไปสปอร์มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย มันว่า ขอฆ่าให้หมดก่อนแล้วกัน ทุกคนผมว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ มันเป็นอ่า spawner ดูเลย มันเป็น spawn นะเห็นไหม มาก็ไม่แถบอะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวพอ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  ค่าบุกกรดีกว่า นี่ผมต้องค้าไว้กับที่เลยนะ อันว่ากับไอ้ซอมบี้พวกนี้แล้วกัน มาดิ ลองเรียกฝูงมา หืมหืมหา หา เอ้ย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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วฝูงมันมาแล้ว อืมบรรยากาศพอดีนะฮะทุกคนตอนนี้ก็ กำลังจะยี่สิบนาทีแล้ว อยากได้เรื่องใช่ไหม จัดให้จัดให้น้องๆ มา ฉันได้ดาบแล้ว ผมว่ามันเสียเวลาเกินไปว่ะ ตีแน่นอนเนี่ยเออเออเออ เฮ้ยนี่มันฟาร์มซอมบี้หรือเปล่าวะเนี่ย ให้ทุกคนผมทำ ใช่เลยอันนี้ใช่เลยทุกคนใช่เลยใช่เลย อุ้ยมีมีหินมีหินทุกคนมีหิน นี่ยังได้อยู่มีหินมีหินได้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  หินได้หินได้ หินได้อยู่หินได้อยู่ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อย่านะอย่านะ ทุกคนได้ potato ได้ potato มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอเนี้ยไอเนี้ยมาแล้ว โน่หนึ่งเนี่ยสายเสือกโน่หนึ่งมาแล้ว ไอพ่อลุงเนี่ยมันก็ไม่ มานี่ดิ ไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว ใช่เลยชัดเจนเลยทุกคน มันมีสปอนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครเล่นแบบนี้ก็ให้แนะนำมาที่หมู่บ้านนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ อ่าใต้ล่างนี้ให้ทุกคนอ่าพา creeper มาถล่มก็ได้นะฮะ มาดิ มาดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเอามาแล้วมาแล้วมันพากันมาแล้ว มันพากันมาแล้วมันพากันมาแล้วโอ้ โอ้ my god พระเจ้าช่วยด้วย พระเจ้าช่วยกล้วยแมลง เออกล้วยหักแล้ว โอ้ โอ้ พากันมาสิลูก เดี๋ยวต่อไปหานะ โอ้ย มันยากเย็น ขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวฉันขอหิวสักแป๊บหนึ่งก่อนนะ เอาเป็นว่าเราจะเอาอีกสี่หัวใจแล้วกันนะฮะทุกคน มา เฮ้ย ตาย มาดิ ปามันเดอร์เหรอ ฮะหืม หืมหืมหืม จ่าโดนเผายังไม่รู้ตัวอีกเหรอ spawn จริงอ๋อ นั่นไงทุกคนใช่เลย spawn นะครับ spawn ครับทุกคน spawn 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 ใช่ชัดเจนเลยครับทุกคนทุกคนเห็นอ่ะเหมือนผมไหม อ่ะ เป็นว่าคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย ก็บ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวพาไปดู spawn ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู spawn นะทุกคนเดี๋ยวพาไปดู spawn นี่นะครับเดินมาเลย ชัดเจนนะฮะทุกคน spawn อยู่ตรงนี้ มีอะไรไหม ถ้าที่จริงผมเข้ามาตั้งแต่นานแล้วนะเออเดี๋ยวผมไม่รู้ไงว่ามันมีอ่า spawn อยู่นี้นะ ก็อย่าลืมมากันแล้วกันนะครับผมให้ map ไว้แล้ว